แมท ภีรนีย์โพสต์เศร้า สัญญาณของการจากลา คำที่น่ากลัวที่สุด ทำเอาแฟนๆอดห่วงไม่ได้เมื่อนางเอกสาว แมท ภีรนีย์โพสต์สตอรี่ปริศนา สัญญาณแห่งการจากลา จุดเริ่มต้นของการจบความสัมพันธ์ เพราะไม่ใส่ใจ จากนั้นโพสต์สตอรี่กินข้าวคนเดียว แอบหวั่นๆว่า มีปัญหากับแฟนหนุ่ม สงกรานต์ เตชะณรงค์หรือไม่ บนไอจีนางเอกสาวแมท ภีรนีย์โพสต์สตอรี่เศร้าติดกัน 3 โพสต์ โดยโพสต์แรกดูเศร้าเป็นที่สุด เป็นบทความที่เกี่ยวข้องกับการจากลา ต่อมาเป็นโพสต์ที่ไปกินข้าว ข้อความว่าคนไม่สวยก็ต้องกินข้าวคนเดียว และอีกโพสต์เป็นสตอรี่ที่ไปคุมงานคนเดียว เพจเจ๊มอย108เองก็ตั้งข้อสงสัยว่า ต้องอยู่คนเดียวให้ไหว เย้ๆเป็นกำลังใจให้จ้า แฮชแท็กเหงาจังอยากอยู่คนเดียว ทั้งนี้ต้องรอดูว่าโพสต์เศร้านี้หมายถึงอะไร และความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มสงกรานต์จะเป็นอย่างไร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ